สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Untitled Case episode ที่228ครับผม
ขอโทษดีผมไม่มีความพร้อมอะไรเลยวันนี้นะติดหนังสือแบบ
นั่นดิวันนี้เราวุ่นวายกันทั้งคู่เลย เมื่อกี้ผมกับพี่ธันก็เพิ่งเสร็จประชุมเดียวกันมา ซึ่งเป็นประชุมที่พวกผมไม่ได้มีบทบาทอะไรเลยนะ
ไม่มีบทหมายมัน
ไปนั่งดูทีวีเฉยๆครับ
ผมก็นั่งทำงาน
นั่นแหละครับ อ่ะวันนี้เรามาอยู่กันในธีม ไม่ค่อยชินเหมือนกันนะ เพราะว่าหลายๆตอนที่ผ่านมาเราคุยกันแต่กับแขกรับเชิญหมดเลย
อืม
ก็มีแก๊งไหนเล่าซีมา พี่ยิปกับพี่เนะมา
อืม อ่า
แล้วก็มีพี่แฮม
อ่า
มีพี่ฟาโรมาออกเกเรีย มีคุณมิมาด้วย
มีคุณมีสวง
คือเราคุยกับคนเยอะมาก
อืม
วันนี้ก็เลยแปลกๆเหมือนกันที่เรากลับมาคุยกันสองคน
แล้วเคยคุยกับไม่ใช่คนไหม
อ้าว
เขาบอกคุณคุยคนเยอะมาก
อันนี้ก็เป็น พี่แจ็คละ ก็จะเป็นแบบ
แจ็คแฟนฉัน
ครับ ครับ พี่เคยดู
ไม่เคย
วิดีโอของพวก Buffalo Gag ปะเขาล้อเป็นพี่แจ็คเว้ย
ไม่
แล้วก็แบบครับครับ แล้วก็อีกคนก็แซวว่าพี่แจ็คเลิกเคี้ยวแครกเกอร์ได้ไหม ไม่ตลกอ่ะ
ไม่
แต่ผมชอบอันนี้มากเลย แต่ว่าช่างมันเถอะครับ
คุณตลกกับอะไรแบบนี้เหรอ
ผมชอบ วันนี้เรามาอยู่กันในธีม
โอเค
mission ครับ เป็น mission ที่ค่อนข้าง
อ่า
specific ไปว่าเป็นภารกิจตามหาครอบครัวที่หายไป
จริงๆไม่ได้เล่า mission มานานมาก
ใช่
มากมาก
แล้วหัวข้อนี้โคตรหายาก หาเรื่องโคตรยากเลย
ใช่ใช่ใช่ซึ่งเวลาเราหาเรื่องที่แบบจะมาเล่าแล้วมันมีหลาย
มันค่อนข้างเฉพาะทางมาก
mood นะ จะเป็นแบบครอบครัวที่ถูกแบบสังหาร ครอบครัวที่หายไปหายสาบสูญก็ได้มันได้หลาย
อันนี้คือการ
mood อ่ะ
ตามหาสมาชิกครอบครัวที่เคยหายไปในอดีต อาจจะเพิ่งหายนานแล้ว แต่สุดท้ายก็มีการตามหาเกิดขึ้น
ใช่
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือไม่เจอ
ใช่ใช่ครับ
ครับ อ่ะ วันนี้พี่ทันเริ่มก่อนครับผม
ครับ คือ เรื่องราวของเราวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรน่ากลัวเลย
ชื่อได้ปะเนี่ย
เชื่อได้มันจะฟังแบบสบายๆจริงๆไม่น่ากลัวไม่มีเลือดไม่มีอะไรเลยฟังสบายๆแต่ก็อาจจะมีบางอย่างที่มา
โอเค มองตาผู้ชมก่อน โอเค
discuss ก่อนต่อได้แล้วกัน
ได้ครับ
ครับคือ เรื่องของเราเนี่ยต้องย้อนกลับไปที่ประเทศจีนในปี1995ยศก็ไม่นานมากเนาะ
ครับ
มีสามีภรรยาคู่หนึ่งครับภรรยาชื่อว่าคุณ เฉียนเฟงเสียงอาจจะพูดผิดเนาะ
ครับ
ส่วนสามีชื่อว่าคุณซูซีดา
อืม
คือคุณเฉียงกับคุณซูเนี่ยก็เป็น คู่สามีภรรยากัน
อืม
พวกเขาเนี่ยก็อยู่ในครอบครัวที่ค่อนข้างยากจนฐานะไม่ค่อยดีครับอาศัยอยู่ในเมืองหางโจว
ครับ
แล้วก็มีลูกสาวอยู่แล้วหนึ่งคนก็โตประมาณนึงแหละ
อืม
สิ่งที่คู่สามีภรรยาคู่เนี่ยกำลังเผชิญอยู่คือว่า คุณภรรยาเนี่ยคุณเฉียนเนี่ยกำลังตั้งท้องลูกอีกคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งถ้าในสังคมธรรมดาเนี่ยปกติก็ไม่มีอะไร
ครับ
แต่อันนี้คือสังคมจีนที่มันมีนโยบาย
อ๋อลูก
one child policy อยู่
เออ
คือทางการของจีนเนี่ยเขาห้าม เขามีออกกฎว่าแต่ละบ้านเนี่ยสามารถมีลูกได้แค่หนึ่งคนเท่านั้น
นโยบายลูกคนเดียว
ลูกคนเดียวใช่
อืม
ซึ่งยุคสมัยนั้นนะยศไอ้นโยบายลูกคนเดียวเนี่ยมันถูกเอามาใช้แบบเข้มข้นมาก
อืม
คือรัฐบาลอาจจะมีนโยบายแบบนึงแต่พอเรื่องนี้มันมาถึงพวกแบบตำรวจท้องถิ่นหัวหน้าหมู่บ้านอะไรพวกเนี้ย
ครับ อืม
มันเข้มมาก
อืม
บางบ้านคือถูกเผาบ้านเลยนะ
โอ้โฮ
คือแบบผิดอะ
อาๆ
บางบ้านคือแบบถูกบังคับให้ต้องไปทำแท้ง
อาคือเป็นมาตรการที่ถูกบังคับใช้อย่างเด็ดขาดมากๆครับ
คือมันเป็นเผด็จการอ่ะใช่ไหมเผด็จการมันทำอะไรก็ได้อำนาจมันอยู่ที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงอะไรครับแล้วก็
อือฮึ
คนที่ทำผิดกฎหมายก็จะถูกลงโทษแบบรุนแรง
ครับ
บางคนถูกจับบางคนถูกลักพาลูกไปอันไหนก็ไม่รู้ว่ามันมีหลายอย่างทำให้ครอบครัวเนี่ยรู้สึกกลัวมากกังวลมากทำยังไงดีแล้วก็ท้องแก่แล้วด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
สิ่งที่ครอบครัวนี้ทำคือก็ต้องพาคุณเฉียนนี่เป็นภรรยาตั้งท้องเนี่ยไปหลบอยู่ในเรือ
อืม
คือ จีนเนี่ยมันจะมีคลองใช่ไหมแล้วชอบมีเรือจีนๆเรือสำเภาเนี่ยป่ะที่มันมีแบบมีซุ้มครอบอ่ะ
อาๆนึกภาพออก ครับ
ต้องเอาคุณภรรยาเนี่ยไปหลบอยู่ในนั้น
อืม
หลายเดือนกับปีเลย
อืม
เพราะไม่ให้คนอื่นเห็นว่าเนี่ยกำลังตั้งท้องอยู่ครับ ในวันที่พวกเขาต้องอยู่แบบ หลบๆซ่อนๆเนาะคุณซูที่เป็นสามีก็ต้องแบบนำอาหารมาให้นำน้ำนำนมอะไรมาให้แบบลับๆอ่ะ
ครับ
ทำได้แค่ตอนกลางคืนบ้างตอนเช้าบ้างกลางวันแบบออกไปไหนไม่ได้เลย
อืม
อยู่อย่างนี้มาเรื่อยๆครับอดทนมากจนถึงวันที่กำหนดคลอด พวกเขาก็ไม่กล้าไปที่โรงพยาบาลรัฐเพราะกลัวว่าจะถูกจับได้ว่านี่คือคู่สามีภรรยาที่ฝ่าฝืนวันชัยโพลิซี
อืม ครับ
แล้วการที่ต้องไปทำคลอดที่โรงพยาบาลมันต้องมีใบแบบใบประจำตัวอะไรเงี้ยมันถูกตามตัวได้ก็กลัวเนาะ
อืมๆ
ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเอาออกจากเรือ กลัวผู้ใหญ่บ้านก็จะเห็นอีก
อืมแล้วโดนฟ้องอีกเออ
จะขับไล่โดนฟ้องโดนเผาไล่ที่อีกก็กลัวมากๆครับ
ครับ
แต่โชคดีที่ว่ามีคลินิกเล็กๆแห่งหนึ่งในชุมชนนั้นน่ะเขายินดี
อืม
ที่จะรับคุณเฉียนเนี่ยมาเป็นเขาเรียกนะ ดูแล
ครับ
เรื่องการทำคลอดเนาะ แล้วก็สัญญาว่าเนี่ยโอเคเราทำคลอดให้แต่เราจะไม่บอกทางการนะว่าคุณคลอดลูกออกมาคือก็คงแบบช่วยเหลือกันเนาะ
อืม
สุดท้ายแล้วก็คลอดออกมาอย่างปลอดภัยครับ ครอบครัวนี้ก็มีลูกสาวออกมาชื่อว่าคุณจิ้งชือ
อืม
อาจจะจิ้งจืออะไรนะจิ้งชืออะไรกัน จิ้งชือก็เป็นทารกผู้หญิงคนหนึ่งที่น่ารักมากในสายตาของพ่อแม่ทั้งสองคนเนาะ ถึงแม้จะมีความดีใจที่ลูกคลอดออกมาแล้วยศ
อืม
แต่ความดีใจนี้ก็อยู่ได้ไม่นานมากเพราะมันมากับความกังวลว่าอ้าวถ้าลูกร้องนะในตอนที่อยู่บ้านนะ
อืม
ผู้ใหญ่บ้านก็ต้องได้ยินสิตำรวจผ่านมาตรวจจะเห็นหรือเปล่าว่าเอ้ยนี่คือมีลูกสองคน
อืม
แล้วจะเลี้ยงลูกยังไงมันมีความกังวลอีกมากมายเต็มไปหมดเลยอ่ะมันดีใจได้แค่แป๊บเดียวเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าในระหว่างนั้นน่ะทั้งคู่คิดยังไงคุยอะไรกันนะยศแต่ว่า เขาก็ตัดสินใจที่ค่อนข้างจะดูโหดร้ายประมาณนึงคือ
ครับ
ต้องทิ้งลูก
อืม
ไม่กี่วันหลังจากที่ทารกคนนี้ครับออกมาสู่โลกเนาะคุณเฉียนแล้วคุณซูก็คิดตกลงกันว่าพวกเขาไม่สามารถเลี้ยงดูลูกได้จำเป็นต้องทิ้งลูก วิธีการทิ้งคือว่าในช่วงเช้าวันนี้เขาตัดสินใจว่าจะทำสิ่งนี้ครับ ก็เอาลูกสาวทารกเบบีมากใส่ตะกร้า
อืม อืม
แล้วก็เอามีหมอนใบนึงมีผ้าห่มแล้วก็มีผักอ่ะ มาปิดตะกร้าไว้อ่ะเพื่อไม่ให้คนเห็นว่าอันนี้คือตะกร้าเด็กอ่ะ
ก็คือให้คิดว่าเป็นตะกร้าใส่ผักอะไรก็ว่าไป
ใช่แล้วก็ขี่จักรยานคุณซูที่เป็นสามีขี่จักรยานออกไปที่ตลาด
ครับ
ออกไปตอนประมาณสักตีสี่ตีห้าเพราะว่าเป็นเวลาที่ไม่มีคนเห็นแล้วก็ลูกหลับอยู่ครับ
อืม ครับ
พอไปถึงตลาดปุ๊บเนี่ยก็เห็นซุ้มนึงเป็นแบบอารมณ์แบบเป็นแบบทางโค้งอ่ะซึ่งน่าจะเป็นจุดที่คนน่าจะสัญจรไปมาเยอะในตลาดเนาะ
อืม
คุณซูก็ตัดสินใจว่าจะเอาตะกร้าเนี่ยวางไว้ตรงนั้นน่าจะมีคนเห็น
อืม
ในระหว่างที่วางตะกร้าลงไปเขาก็บอกว่าเขาเองก็ร้องไห้แบบไม่หยุดมากเพราะรู้สึก เจ็บปวดมากเศร้ามากที่ต้องทิ้งลูกตัวเองเนี่ย
อืม เออซึ่งพฤติกรรมหลายๆอย่างที่เขาทำมาตลอดช่วงเวลาที่ตั้งครรภ์น่ะมันไม่ได้บ่งบอกเลยว่าเขาอยากทิ้งเขาอยากที่จะ
อืม
ทำให้เด็กคนเนี้ยเกิดขึ้นมา
อืมอืม
แต่ว่าสุดท้ายวันหนึ่งเขาต้องตัดสินใจที่จะทิ้งเด็กคนหนึ่งที่เขาฟูมฟักมาไปอะ
อืม เขารู้สึกว่ามันมีความยากลำบากเยอะแยะมากมายที่อาจจะทำให้ลูกไม่ปลอดภัยด้วยซ้ำไปอะไรนี่คือสิ่งที่เขาคิดเหตุผลของฝั่งกันนู้นนะ
ครับ อือฮึ
นอกจากนี้ยศนอกจากที่จะวางตะกร้าทิ้งไว้แล้วในตะกร้าเขาเสียบจดหมายไว้ใบหนึ่ง
อืม
เป็นกระดาษใบหนึ่ง จดหมายเนี่ยมันเขียนด้วยภาษาจีนเป็นแบบน้ำหมึกเนาะ เนื้อหาหลักๆเนี่ยคือบอกว่าเนี่ยเด็กคนนี้ชื่อจิ้งชือนะ
อืม
พวกเราจำเป็นต้องทิ้งเธอไว้ในตะกร้าแห่งนี้แหละเพราะความจำเป็นเรื่องความยากจนแล้วก็ข้อจำกัดต่างๆเรื่องกลัวต่างๆอะไรเนี่ย แล้วก็ขอบคุณมากๆที่จะ สมมติคนที่มาอ่านจดหมายเนี่ยขอบคุณคุณมากๆที่แบบจะช่วยเหลือชีวิตแล้วก็นำลูกของเราไปดูแลแทน
อืม
ถ้าโชคชะตาของพวกเรายังเชื่อมต่อกันน่ะ ขอให้พวกเราเนี่ยได้พบเจอเธออีกครั้งไปถึงเจอจิ้งชืออีกครั้งเนี่ยในอีก 10 ปีหรือ 20 ปีข้างหน้าที่สะพานหักในเมืองหางโจว
อืม อืม ครับ
ในเทศกาลซีชี
อืม
สะพานหักเป็นเหมือนแลนด์มาร์คของเมืองหางโจวเทศกาลซีชีคือเหมือนแบบวาเลนไทน์ของจีน
อืม
ครับซึ่งเพราะฉะนั้นมันมีวันที่แน่นอนเนาะ สรุปง่ายๆคือว่าเนื้อหาในจดหมายฉบับเนี้ย ก็พูดถึงเหตุผลว่าทำไมต้องทิ้งลูกไว้
อืม
ขอบคุณคนที่อาจจะเอาลูกเนี่ยไปเลี้ยงดูต่อถ้าเป็นไปได้เนี่ย โทษสามหน่วยเนี่ยอีก10 ปี20
อยากเจออีก
ปีอยากเจอลูกอีกที่สะพานแห่งนี้
อืม
โดยสถานที่เนี่ยมันคือสะพานหักจริงๆมันไม่ได้หักนะมันไม่แค่ชื่อเรียกครับ
ครับ อา
สะพานนี้มันเป็นแลนด์มาร์คที่แบบที่เมืองหางโจวเนี่ยคนไปเยอะมาก มันจะมีธรรมเนียมกันในทุกๆวันซีชีนั่นแหละที่แบบว่า จะมีคนที่พลาดจากกันนะครอบครัวคนรักที่แบบจะอยู่คนละฝั่งของสะพานนะคนหนึ่งอยู่ฝั่งซ้ายคนหนึ่งอยู่ฝั่งขวาเนี่ยมาเจอกันตรงกลางสะพาน
อืม อา
คือแบบมาเชื่อมต่อกันอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็เป็นกิมมิคในวันนั้นของสะพานแห่งนี้ครับ
เออๆๆ
หลังจากที่คุณซูได้นำตะกร้าแล้วก็วางลูกทารกตัวเองไว้ที่ตลาดเขาก็ รีบขี่จักรยานออกมาเนาะขี่ออกมาได้แค่แป๊บเดียวอ่ะเขาก็จอดแล้วก็หันกลับไปก็พบว่า
อืม
ตอนนี้มีคนที่แบบมามุงดูตะกร้านั้นแล้ว
อา
แปลว่าโอเคลูกเขาถูกเห็นละ
เออแต่ไม่รู้ว่าชะตากรรมจะเป็นยังไง
ไม่รู้รู้แค่นั้นเลยรีบปั่นจักรยานออกมาต่อกลับมาที่บ้านเนาะ
ครับ อือฮึ
พอกลับมาที่บ้านก็มาแจ้งข่าวกับคุณเฉียนที่เป็นภรรยาครับว่าเนี่ยลูกของเราเนี่ยน่าจะปลอดภัยแล้วนะเพราะว่าแบบมีคนมาเห็นในตลาดมีคนตลาดน่าจะรับไปแล้วครับ
อืม อืม ครับ
หลังจากนั้นพ่อก็พยายามตามหาข่าวอยู่เสมอๆว่าแล้วเด็กทารกในตลาดเขาเนี่ยเป็นไงบ้าง
อืม
แต่ข่าวมันก็ค่อนข้างหลากหลายไม่ชัดเจนเลยเช่นบางคนก็บอกว่าเฮ้ยตำรวจเอาไปแล้วบางคนบอกเฮ้ยคุณป้าบ้านนั้นเอาไปคุณลุงบ้านนั้นเอาไป
อืม
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงเนาะมันคือยุคนั้นมันไม่มีอินเทอร์เน็ตอ่ะมันอาจจะมีอาจจะแบบไม่มีข่าวสารที่มันกว้างขวางมากและในจีนมันก็ มันสื่อมันน้อยอ่ะในตอนนั้นอ่ะเนาะ พอเวลาผ่านไปเรื่องราวของทั้งสองคนนี้ถูกรับรู้มากขึ้นครับคือเขาก็กล้าพูดมากขึ้นว่าเนี่ยลูกไม่อยู่แล้วคืออาจจะเพราะว่าไม่มีลูกอยู่แล้วมั้งก็เลยกล้าพูดกับคนใกล้ตัวมากขึ้นเรื่องเป็นราวเป็นไงเนาะ
อืม
ขณะเดียวกันทางการจีนก็ดูเหมือนจะผ่อนปรนนโยบายลงมานิดหน่อยอาจจะยังมีนโยบายนี้อยู่แต่แบบ ตรวจตาน้อยลงแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องราวก็เริ่มถูกพูดถึงในเมืองมากขึ้นมากขึ้นครับ
อืม
คุณซูและคุณเฉียนเองก็เริ่มตัดสินใจว่า ไอ้สะพานที่เรานัดพบเนี่ย ไปทุกวันเลยได้ไหม เขาก็ไปกับเป็นไม่ได้เขาจะไปเว้ย
อืม อืม
ทุกๆปีอ่ะ
เพื่อเพิ่มโอกาสในการเจอกับลูกคนนี้ให้มากที่สุด
ใช่เขาบอกว่าเขาไม่อยากรอ10ปีหรือ20ปีเขาจะรอทุกปีอ่ะ
เออ โอ้โฮ
วันไหนว่างก็ไปไปไปหรือไม่ใช่เทศกาลก็ไปอ่ะเผื่อว่าจะเจอใครสักคนมาทักเขาว่าเนี่ยฉันรับลูกคุณไปดูแลนะ
อืม
หรือนี่คือลูกคุณนะอะไรเงี้ย
มันอาจจะเป็นความคิดที่ว่าเขากลัวว่าสักวันหนึ่งถ้าเขาไม่ไปวันนั้นน่ะแล้วมันเป็นวันที่ลูกเขาตัดสินใจมาเจอ
เรา
พอดีอะ
ใช่เรารู้สึกว่าอาจจะอีกอันนึงคือรู้สึกผิดในใจด้วย รู้สึกผิดว่าฉันทิ้งลูกไป
อืม ครับ
อะไรเงี้ยมันคือความพยายามเติมเต็มความรู้สึกผิดในใจตัวเองอะ
อืมๆๆๆๆ
เนาะ สุดท้ายแล้วพ่อเขาก็ไปหลายไป ทุกวันทุกวันทุกปีก็ไม่เจอ
ครับ
จนถึงความหวังสุดท้ายคือ ไม่สุดท้ายหรอกเกือบท้ายสุดคือเมื่อครบ10ปี
อืม อืม
คือจดหมายนะมันคือ10ปี10ปีใช่ไหม
เออๆๆๆ
10 ปีเนี่ย เขาก็ไปเว้ยไปด้วยความตั้งมั่นว่าโอเคในแต่ละปีแล้วไม่เจอแต่10ปีเนี่ยอาจจะเจอก็ได้
ครับ
พ่อก็ไปที่สะพานห่างอีกรอบ ไปตั้งแต่ประมาณ 7-8 โมงเช้าหยุดไปรอแล้วรออีก เวลาก็ล่วงโรยไปเรื่อยๆจาก 7 โมงเป็น 8 โมง 9 โมง 10 โมงก็ไม่มีใครมาเลย
อืม
10 ปีนั้นก็คือไม่มีใครมา
ครับ
พอกลับบ้านมาพบความผิดหวังเนาะ แล้วก็ เริ่มคิดแล้วว่าหรือพวกเราอาจจะไม่มีวันได้เจอลูกสาวที่เราให้กำเนิดมาจริงๆแล้วก็ได้
อืมๆๆ
เวลาผ่านไปอีก10 ปียศ
อื้อฮือ
20 ปี ก็เหมือนเดิมพวกเขากลับไปที่นั่นเอง
อืม ครับ
ไปรอเหมือนเดิมเลย 7 โมง 8 โมง 9 โมง 10 โมงก็ไม่มีใครมาจนถึงบ่าย 3 โมงครึ่ง ไม่มีใครมา
อืม
พวกเขาก็แต่โอเคงั้นกลับบ้าน
อืม
คิดว่าพวกเราคงไม่ได้เจอใครแล้วและหมดหวังแล้วแหละครับ
หมดหวังแล้วแหละ
หลังจากที่เขากลับบ้านมาก็แบบนั่งร้องไห้สองคนเนาะแบบไม่เป็นไรเราคงไม่ได้เจอลูกสาวแล้วลูกสาวอาจจะปลอดภัยแล้วอะไรเงี้ย
อืมๆ
แต่หารู้ไหมว่าจริงๆแล้ววันนั้นมีคนมา
ครับ
แต่เนี้เก็บไว้ก่อน
อา
อันนี้คือเรื่องราวของฝั่งครอบครัวจีน
อืม
เราจะเล่าต่อในฝั่งของเด็กทารกคนนั้น
อืม
จี้ชือเนี่ยนะคือว่า หลังจากที่จี้ชือถูกวางทิ้งไว้ในตะกร้าในตลาดนะครับ
อืม
เวลาผ่านไปไม่นานนะ ก็มีหน่วยงานที่แบบของรัฐของทางการจีนนะรับไปเป็นหน่วยงานที่แบบดูแลเรื่องอุปการะเด็กอ่ะบ้านอุปการะเด็กครับ
อืม ครับ อืม
อยู่ที่นั่นได้ประมาณปีหนึ่งได้รับการดูแลอย่างดีเนาะมีข้าวมีน้ำมีอะไรให้กินมียาให้ดูแลอะไรครับ ด้วยความที่ศูนย์มันคือศูนย์อุปการะเพราะฉะนั้นเขาจะเปิดให้แบบคนที่อยากจะมีลูก
มีคนมา adopt ไป
มีคนมา adopt ก็มาสนใจ
อืม
แล้วก็มีครอบครัวชาวอเมริกันครอบครัวหนึ่งยศชื่อว่าครอบครัวโพลเลอร์
ครับ
คือคุณเคนนี่เป็นสามีคุณลูที่เป็นภรรยาเนาะก็เดินทางมาที่จีนแล้วก็มาดูที่ศูนย์นี้เขาบอกว่าเอ้ย
อืม
ฉันถูกชะตากับเด็กผู้หญิงคนนี้มากๆเลย
อืม
สายตาน่ารักมาก ก็เลยสนใจว่าโอเคเดี๋ยวเราจะ adopt หรือเรารับเด็กคนนี้ไปเลี้ยงครับ
ครับ
พวกเขารู้สึกว่า สายตาที่เด็กคนนี้มองมาคือแบบเฮ้ยนี่คือ ชัดเจนมันคือโชคชะตาที่แบบเธอเรียกเรามาแล้วอะ
อืมๆมันเหมือนเป็นพรหมลิขิตบางอย่าง
อะไรแบบนั้นเนาะ หลังจากนั้นครับครอบครัวโพลเลอร์ก็พา เด็กคนเนี้ยไปที่สหรัฐแล้วก็ตั้งชื่อใหม่ว่าเคที่
อืม
เนาะ เคที่ก็เติบโตในที่เมืองมิชิแกนครับที่อเมริกาเติบโตในครอบครัวแบบชนชั้นกลางอเมริกาแบบค่อนข้างสูงด้วยซ้ำชนชั้นกลางค่อนไปทางสูงคือ ได้รับความรักเป็นอย่างดี ในเข้าโรงเรียนดีๆมี community มีสังคมที่ดีพ่อแม่ให้เรียนไวโอลินเรียนเปียโน
อืมชีวิตดีเลย
ซึ่งดีมากชีวิตดีมาก แล้วก็โตมาแบบเด็กอเมริกันอ่ะ
ครับ
เหมือน American born เลยอ่ะเนาะ
อืม
ส่วนคุณรูทเองก็รู้ดีว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งอ่ะเราก็จำเป็นต้องบอกเรื่องความจริงกับลูกเว้ยเพราะว่าสีผิว
ดูก็รู้แหละ
มันไม่เหมือนแล้วก็จริงๆแล้วครอบครัวก็
อืม
มีลูกอยู่แล้วเหมือนกัน
อะฮะครับ
เพราะฉะนั้นสักวันหนึ่งเนี่ยยังไงเคที่ก็ต้องถามว่าเอ๊ะแล้วหนูเป็นใครอะไรเงี้ยนะ
อือๆๆ
แล้ววันนั้นมันก็มาถึงจริงๆครับตอนเคที่ได้ประมาณสัก5 ขวบอะ
อืม
เคที่พูดแบบพูดเล่นกับแม่คือคุณรูทว่าไอ้เนี่ย แล้วหนูเอามาจากท้องใคร
อืม
แบบ tummy tummy คือท้องใช่ไหม แม่ก็บอกเนี่ยหนูเนี่ยไม่ได้มาจากท้องแม่นะแต่หนูมาจากท้องแม่อีกคนนึงที่อยู่ที่ประเทศจีน
อืม ครับ
แต่แม่คนเนี้ย ถึงแม้จะไม่ได้คลอดออกมาแต่ก็เลี้ยงหนูด้วยความรักและหัวใจที่ดีนะคือแบบพูดน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม
สำหรับครอบครัวเพอร์เลอร์แล้วครับ เชื้อชาติหรือสีผิวของเคที่คือแบบไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเลี้ยงดูเลยพวกเขารักเต็มที่มากทุ่มให้กับเคที่มากๆเนาะอบรมสั่งสอนไปอย่างดี
อืม
เคที่เองก็ได้เติบโตมาเป็นวัยรุ่นอเมริกันที่เก่งมากๆคนหนึ่ง
อืม
พูดอังกฤษดีมากเป็นแบบ native ไปแล้วเนาะ จุดเปลี่ยนคืออยู่มาวันนึงยศพอได้ประมาณสัก10 ขวบ
อืม
10 กว่าขวบเคที่ที่รู้สึกโตขึ้นมาก็รู้สึกว่าอยากรู้ที่มาที่ไปของตัวเองมากขึ้น
อืมตามประสาแบบวัยที่โตขึ้น
ใช่คือพอ
สงสัยถึงแบบที่มาชาติกำเนิดตัวเอง
รับรู้โลกมากขึ้นน่ะถูกปะ10 ขวบรู้สึกเริ่มมีอะไรความคิดของตัวเองมากขึ้นแล้วอ่ะ ก็อยากรู้มากขึ้นว่าจริงๆแล้วเอาแล้วพ่อแม่เป็นใครฉันมาจากไหนกันแน่นะอะไรเงี้ย เธอจำได้ว่าพ่อแม่ของเธอหมายถึงว่าครอบครัวโพเลอร์เนี่ยก็มีเอกสารอยู่กล่องนึงเก็บไว้ที่บ้าน
อืม ครับ
ตัวเลยคิดว่าโอเคเดี๋ยวไปค้นดูแล้วกันว่ามันจะมีอะไรบ้างคือมันก็ชอบมีรูปภาพมันชอบมีเอกสารใบเกิดอะไรเนี่ยเธอก็ไปค้นดูใช่ไหม
อืม
แล้วในวันที่ค้นเจอวันนั้นน่ะยศไปเจอกับจดหมายใบนั้นเว้ย
อืม อืม
จดหมายที่เป็นภาษาจีนและเป็นน้ำหมึกอ่ะที่เขียนเอาไว้อ่ะแต่แน่นอนว่าเคที่อ่านภาษาจีนไม่ออก
อืม
แต่ก็แค่ register ไปสมองแล้วว่าเอ้ยมันมีจดหมายฉบับนี้อยู่เนาะเราก็ไปถามพ่อแม่พ่อแม่ก็เล่าให้ฟังว่าอ๋อจดหมายคือแบบนี้นะนี่เนี่ยนี่นะอะไรเงี้ยแต่เธอก็ไม่ได้แบบจริงจังอะไรมากคือเข้าใจว่าพ่อแม่ฝั่งนี้คงไม่ได้เล่าหมดอ่ะ
อืม
แค่บอกว่านี่มันจดหมายมันจะแบบทางจีนอะไรก็ว่าไปเนาะ เวลาล่วงเลยไปยศถึง อายุ20ปี
อืม
20ปีนี่หมายความว่าอะไรมันคือ
มหาลัยแล้ว
มหาลัยแล้วแบบว่า10ปีอ่ะ
อืม
พ่อแม่เคที่ก็ไม่ได้กลับไปที่สภาแห่งนั้น
ครับ
แต่20ปีเนี่ยมันคือโอกาสสุดท้าย
อืม
ที่เคที่จะกลับไปหรือว่าพ่อแม่จะกลับไปที่สภานั้นเนาะ ครอบครัวเพอร์เลอร์เองก็คิดหนักมากว่า เฮ้ยจดหมายมันบอกว่า10ปี10ปีคนกลับไปอ่ะ
อืม
กลับไปดีไหมนะ
อืม
คือพวกเขากังวลมากกังวลอย่างแรกคือ ถ้าให้เคที่กลับไปอ่ะกลัวว่าพ่อแม่ฝั่งนั้นน่ะจะไม่ให้กลับมาอีกแล้ว
อืมอืมอืม
กลัวเสียสูญเสียที่ลูก
กลัวเสียลูกไปอะ
ที่ตัวเองเลี้ยงมา20ปีไปอ่ะก็มันก็เข้าใจได้มากๆเนอะคือพวกเขากลัวมาก
ครับ
หรือกลัวว่าจะถูกเอาไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่ากลัวว่าจะเป็นยังไงกลัวแบบเคที่จะรู้สึกเกลียดพวกเขาไหมอะไรกลัวหมดเลยอะไรครับ
อืม
สิ่งที่ครอบครัวพอลเลอร์ตัดสินใจคือเมื่อพวกเขาพ่อแม่ตัดสินใจไม่ได้ คนที่จะตัดสินใจได้ดีที่สุดอ่ะ ก็คือเคที่
อืม
เนาะโอเคก็ว่ากันไป แต่สิ่งที่พวกเขาทำก่อนคือ จะไม่เคที่ไปเอง
อืม
จะส่งเพื่อนไปก่อน เพราะเขามีเพื่อนคนนี้เป็นคนเชื้อสายจีนครับชื่อว่าคุณแอนนี่ซู
อืม
คุณแอนนี่เนี่ยก็แอนนี่วูเท่านี้คุณแอนนี่วูเนี่ยก็ พูดจีนได้
อืม
เป็นเชื้อสายจีน
ครับ
แอนนี่ก็เป็นตัวแทนของครอบครัวโพลเลอร์เนี่ยไปจีนให้ในวันนั้นในวันที่ ครบรอบ20ปีอ่ะเนาะ แต่บังเอิญว่าคุณแอนนี่เนี่ยที่เป็นตัวแทนน่ะดันไปสาย
อืม
มันคือวัน20ปีที่ครอบครัวนั้นไปรอถึง 3:30 นอ่ะ
เออๆ
แต่แอนนี่ก็ไปแต่แอนนี่ไป 4 โมงแล้ว
<chuckles> อีกนิดเดียวเอง
นิดเดียวเท่านั้นเองอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้แบบโชคร้ายขนาดนั้นยศคือว่าพอแอนนี่ไปถึงสะพานแห่งนั้นน่ะเพราะว่ามันมีพวกแบบนักข่าวทีวีที่แบบจริงๆเรื่องนั้นมันก็เป็นข่าวจริงๆแล้วเนาะกำลังแบบอยู่แถวๆนั้นอยู่
อืม ครับ อืม
ก็ไปขอความช่วยเหลือหน่อยว่าเอ้ยฉันเนี่ยมาแบบเรื่องนี้นะคุณเคยรู้เรื่องไหมอะไรเงี้ยก็ขอไปดู
อืม
footage ของพวกข่าวทีวีอ่ะที่เขาถ่ายในสะพานแห่งนั้นน่ะ
อืม
เขาบอกว่าเอ้ยอันนี้คือหน้าตาของครอบครัวนี้หรือเปล่านะหรือแบบ
เออมาทุกวันเลย
มันมีคนที่มาบอกว่ามารอเจอลูกอะไรเงี้ยก็เชื่อมต่อข้อมูลกันเนาะสุดท้ายอันนี้ก็สามารถติดต่อกับครอบครัวฝั่งจีนได้ครับ นักข่าวเองก็ช่วยสานต่อว่าโอเคเราจะเอาข่าวนี้ไป ตีข่าวให้นะเพื่อคนจีนรู้เรื่องอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม
พอแอนนี่ได้ส่งข้อมูลเนี่ยกับเคที่ให้กับครอบครัวฝั่งจีนนะครอบครัวฝั่งจีนรู้สึกมั่นใจว่านี่คือลูกสาวของเขาจริงๆเว้ย
อืม
คือเขาบอกว่าดวงตาเนี่ยคือได้มาจากแม่ใบหน้าจะได้มาจากพ่ออะไรรู้สึกแบบนั้นนะ
อืม
ครอบครัวฝั่งจีนก็พยายามจะสื่อว่าเฮ้ยเราอยากเจอลูกสาวได้ไหมเราลืมเล่าไปว่าเคที่อ่ะมาด้วย message เดียวเลยเว้ยเรื่องเดียวคือ จะไม่บอกว่าผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไร
อืม
จะไม่บอกว่าอยู่ที่ไหน บอกให้เข้าใจได้ว่าเฮ้ยไม่ต้องกังวลลูกของคุณเนี่ยที่คุณให้กำเนิดมาตอนนี้อยู่ที่อเมริกานะ
อืม ครับ
มีชีวิตปลอดภัยดี
อืม
จบแค่นั้น
อืม
ให้สบายใจแต่ไม่อยากบอกเพราะกลัวความปลอดภัยกลัวอะไรก็ว่ากันอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเล่าแค่นี้ไปครอบครัวฝั่งจีนรู้สึก อยากรู้เพิ่มอ่ะ
อืม
ก็เลยไปให้นักข่าวช่วยนักข่าวก็ไปช่วยสืบเสาะอินเทอร์เน็ตในจีนก็ช่วยสืบเสาะนู่นนี่นั่นสุดท้ายก็ได้ติดต่อกับครอบครัวโพเลอร์จริงๆเว้ย ทั้งสองครอบครัวได้คุยกันแต่ไม่ได้คุยกับเคที่โดยตรงนะแบบเก็บเป็นความลับไว้อะไรเงี้ย
อืม
ในระหว่างนี้ครับพวกเขาคุยกันมีการแลกเปลี่ยนรูปกันอะไรเงี้ย ครอบครัวโพเลอร์พยายามแบบ ชั่งใจว่าเราไว้วางใจครอบครัวฝั่งจีนได้ไหมนะเขาจะทำอะไรลูกเราหรือเปล่าหรือเขาจะเกลียดลูกเราไหมทำอะไรหรือเปล่าอะไรกังวลไปหมดเนาะ ผ่านไป1 ปีถึงเทศกาลนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ครอบครัวโพเลอร์ก็นั่งคุยกับเคที่ว่าอ่ะถึงเวลาแล้ว
อืม
ถึงแม้จะไม่20วันนี้21นะ อยากไปไหม
อืม
เคที่ก็คิดอยู่หลายวันสุดท้ายคือโอเคไป
อืมอืม
แล้ว ขอไปคนเดียว
โอ้กล้าหาญ
ไปคนเดียวคือ พ่อแม่ไม่ต้องไปด้วย
อืม
ไปคนเดียว เธอก็ตัดสินใจขึ้นเครื่องบินจากมิชิแกนไปจีนไปสะพานห่างนั้นครับ ภาพที่เราดูในสารคดีอ่ะคือเคที่อยู่สะพานอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
พ่อแม่อยู่ฝั่งหนึ่งทั้งสองคนก็เดินมาตรงกลางด้วยใจเต้นแบบตึกตักกยศ
ครับ
ว่าแบบ เฮ้ยเราจะได้เจอกับครอบครัวที่พลัดพรากมา20 ปีแล้วอะไรเงี้ย
อืม
สุดท้ายแล้วทั้งสองคนก็มาเจอกัน ตรงกลางสะพานครับมันก็เป็นครั้งแรกในรอบ20 ปีที่พ่อแม่ลูกสาวคนนี้ได้เจอกันเนาะคุณเฉียนนี่เป็นแม่เนี่ยร้องไห้หนักมากแล้วเข้าไปกอดเคที่แล้วก็บอกว่าขอโทษนะขอโทษจริงๆรู้สึกผิดมากที่ทิ้งลูกไปขอโทษมากพ่อก็เหมือนกัน
อืม
แต่ เคที่คือทำหน้านิ่งมาก
อืม
เข้าใจว่าคือเธอฟังจีนไม่รู้เรื่องไง
แล้วเธอไม่รู้จะ react กับ
เธอไม่รู้เรียกยังไงเว้ยคือมันไม่ใช่ความรู้สึกว่าคนจะดีใจ
สิ่งตรงหน้ายังไง อืม
เสียใจหรืออะไรมันคือความช็อกอะ
งงง
งงๆอะแต่ถึงแม้เธอจะฟังจีนไม่หรอกแต่รู้ว่าพ่อแม่สองคนเนี้ยเศร้าอยู่ร้องไห้อยู่อะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
หลังจากนั้นก็ทั้งสองคนก็พาเคที่ไปพักผ่อนที่บ้านเกิดของคนจีนนะเนาะ
ครับ
เธอก็ได้เห็นว่าที่วิถีชีวิตของพ่อแม่ฝั่งจีนเนี่ยต่างกับที่สหรัฐมากอยู่กันแบบ
อืม
ไม่ได้ร่ำรวยมากนัก บ้านก็เล็กคับแคบอาหารก็เป็นแบบอาหารจีนมากอ่ะกินเป็ดย่างกันกินอะไรเงี้ยกินข้าวต้มอะไรเงี้ย
อืม
พวกเขาก็ใช้ชีวิตอยู่กันแบบสั้นๆครับสื่อสารกันลำบากมากยศ
อืม
คือระหว่างนั้นน่ะ มันมีความรู้สึกที่หลากหลายเคที่บอกว่า
อืม
จะบอกว่าดีใจก็ไม่ดีใจโอเคอาจจะดีใจที่ได้รู้ว่ารากเหง้าตัวเองอ่ะคือที่นี่นะ
ครับ
พ่อแม่ฝั่งจีนน่ะพาเคที่ไปที่ตลาดนะนายศ
อืม
แล้วก็ชี้ว่าเนี่ยพ่อเคยวางลูกไว้ที่นี่นะ
อื้อฮือ
ซึ่ง เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสื่อพยายามเชฟให้มีภาพนั้นออกมาหรือเปล่า
เออๆๆๆนึกออก
แต่สำหรับเคที่แล้วที่แบบต้องมาอยู่ตรงนั้นน่ะ มัน
มันแปลกๆนะ
อารมณ์มันแปลกมากนะเว้ยอ๋อนี่คือที่ที่เราเคยถูกทิ้งหรอเนอะปะ
อืม แล้วกูต้องรู้สึกยังไงนะ
ใช่ สุดท้ายเคที่ออกมาจาก เมืองแห่งนั้น บ้านแห่งนั้นด้วยความรู้สึก ตึงไปหมดเลยมันตึงแบบมันคิดอะไรไม่ออกอ่ะ
อืมๆงงๆกงๆอะ
ไม่รู้จะรู้สึกอะไรกับสิ่งนี้ครับจะดีใจก็ไม่ได้จะเสียใจก็เศร้านะเห็นแบบเฮ้ยมันรีไวกลับมาภาพในอดีตของเราอะ
อืม ครับ
หลังจากนั้นก็กลับมาที่มิชิแกนครับคือเธอน่าจะสัญญากับพ่อแม่ว่าเฮ้ยจะไปแค่แป๊บเดียวกลับมาขอแค่รู้จักกันแค่นั้นแหละอะไรเงี้ย ครอบครัวฝั่งจีนก็รู้สึกแบบ รู้สึกเศร้า
อืม
เขาบอกว่าเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อในจีนว่ารู้สึกเศร้าที่เคที่ไม่เรียกพวกเขาว่าพ่อแม่เลย
อืม
mommy daddy ป้าป้ามามาไม่พูด แต่เคที่ก็บอกว่าเฮ้ยที่อยู่อเมริกาก็ไม่เรียกพ่อแม่
อืม
คืออเมริกาไม่เรียกกันด้วยชื่อไง
เรียกชื่ออืม
ชื่อแบบเคสชื่อแบบอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ย แต่ว่ามีความรู้สึกไม่ลงรอยกันประมาณหนึ่งเว้ย สุดท้ายเคที่ก็กลับมาที่มิชิแกนก็มานั่ง realize ตัวเองว่ามานั่ง reflect ว่า รู้สึกอะไรกับมันดี
อืม
เธอก็แบบอัด YouTube ตัวเองเนาะแล้วก็เล่าว่า มันก็รู้สึก โอเคแหละที่ได้รู้ที่มาที่ไปของตัวเอง
อืม
แต่สุดท้ายแล้วถ้าเธอจะนิยามว่าอะไรคือบ้านในแท้จริงอ่ะ บ้านของเธออยู่ที่มิชิแกนเลย
ครับ
บ้านของเธออยู่กับครอบครัวโพลเลอร์พ่อแม่ของเธอคือโพลเลอร์ โอเคแหละสองคนนั้นก็จะมี เขาเรียกนะ มี เป็นคนที่ทำให้เธอกำเนิดมาจริงๆแหละ
อืม
ก็เธอก็ขอบคุณด้วยมากๆแต่ถ้าจะแบบอยากอยู่ด้วยแล้วแบบอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยอยากดูแลคือครอบครัวโพลเลอร์มากกว่า
ครับ
เรื่องนี้ก็มีแบบ จบประมาณนี้
อืม
มันเป็น mission ของการที่ตามหาลูก20 ปีอ่ะ
อืม
แล้วลูกเองพยายามตามหารากเหง้าตัวเองอ่ะแต่จะตอบว่ามันจบแบบ
อืม
happy ending ไหมแล้วก็ไม่
Happy Ending ไหมก็ไม่ อืม
ถ้าจะบอกว่า happy คือเคสที่ได้รู้สึกว่ารากเหง้าตัวเองคืออะไรก็ได้แต่
ครับ
happy ทุกฝ่ายไหมแล้วว่าไม่
อืม
เนาะทุกคนมีความกังวลใจหมดเลย สุดท้ายแล้วก็ต้องคิดถึงต่อว่ามันมีคนที่คุยถึงเรื่องนี้ต่อครับว่าจริงๆแล้ว เรื่องเนี้ยมันพูดในเชิงปัจเจกก็ได้เนาะ
ครับ
การตัดสินใจของคุณเฉียนและคุณซูในวันนั้นที่แบบต้องทิ้งลูกที่ตลาดอ่ะ มันอาจจะมี option อื่นอีกไหมนะ
อืม
หรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้นะเราไม่สามารถจัดได้หรอกว่าถูกหรือผิดอ่ะ แต่ที่แน่คือไอ้นโยบาย one child policy เนี่ย
มีปัญหา
มันมีเอฟเฟกต์จริงๆเว้ย
อืมๆ
มันมีปัญหามีเอฟเฟกต์จริงๆต่อคนมันเกิดความกลัวในการจะมีลูกมันเกิดความกลัวในการจะเลี้ยงลูกคนที่สองอ่ะ
อืม
เนาะก็เป็นปัจจัยหนึ่งแหละที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นครับ
ครับ
ประมาณนี้
เอย มันจบแบบ
อึดอัดนะ
ที่ควรจะเป็นไหมนะคือเป็นผมผมก็อาจจะ คิดแบบเคที่แหละ
อืม
ว่า เราไม่ได้ belong ที่นี่อะ
ใช่เธอทำไม่ไปลอง
เราไม่เคยใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นเลย
ใช่ใช่
แล้วแบบว่าตลอดชีวิต 99% ของทั้งชีวิตคือเธออยู่ที่อเมริกา
ใช่
ซึ่งวัฒนธรรมมันคนละแบบกับที่จีนแบบ
มาก
สุดโต่งเลย
มากคือมันมีความแปลกแยกอยู่อะที่เคที่ต้องกลับไปที่นั่นน่ะ
อืม ครับ อืมอืม
แต่ถามว่าฟังก์ชันของการกลับไปคืออาจจะเป็นกลับไปเพื่อ
เพื่อไปตอบคำถามบางอย่างอืม
ทำให้สบายใจ ทำให้สบายใจทำให้รู้สึกว่า โอเคอย่างน้อยเขาเป็นคนให้เราเกิดมาแล้วก็จบแค่นี้นะก็ได้นะอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบบ
ครับ
ฟังก์ชันสุดท้ายก็ได้มันคิดได้หลายแบบแต่เราเองก็ไม่กล้าจัดว่าการทำของครอบครัวจีนมันถูกผิดแค่ไหนอะเนาะมัน
อืมอืม อืม
พูดยากว่ะ
แต่มันก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะ ในแง่ของการที่ เราไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกมันผิดแต่ว่าเราเห็น
อืม
action บางอย่างในการแบบพยายาม เพื่อลบล้างความผิดของตัวเองหรือว่าพยายามทำให้ตัวเองแบบ สามารถได้ไถ่อะไรบางอย่าง ที่เคยทำในอดีตแบบการมาหาที่แม่น้ำหักสะพานหักนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน
ใช่ใช่ใช่
สุดท้ายมันคือการทำเพื่อตามหาลูกและทำเพื่อตอบอะไรบางอย่างในจิตใจตัวเองด้วย
ใช่
อย่างตัวเคที่เองก็ทำทั้งหมดเนี่ยเพื่อค้นหาว่าตัวตนจริงๆของเธอคือใครแล้วพอรู้คำตอบเสร็จปุ๊บมันทำให้เธอตัดสินใจได้ชัดขึ้นว่าตอนนี้แหละปัจจุบันนี้แหละคือตัวตนที่เธออยากเป็นจริง
ใครใช่ อืม อืมอืมอืมจริงๆเวลาเราพูดถึงการ นิยามของครอบครัวพ่อแม่มันจะพูดถึงนั้นเรื่องพ่อแม่ที่ให้กำเนิดหรือพ่อแม่ที่เลี้ยงดูอ่ะ
ๆครับ เออเออเออ
แต่เคสเนี่ยชัดหน่อยว่า
ครับ
เข้าใจได้ที่เคสที่จะเรียกว่าพ่อแม่ที่เลี้ยงดูคือให้มีคุณค่ามากกว่าเพราะว่าอยู่กับเธอมา
อืม
99% เหมือนที่ยศบอกอ่ะ
เออ
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า คนที่กำเนิดอยู่ที่จีนอ่ะเพราะฉะนั้นทำอะไรบางอย่างให้เขาได้บ้าง
ใช่ ครับ
สำหรับเรานะอันนี้คิดเองนะ
อืมอืม
ประมาณนั้นครับ
ครับผม